สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม samkok moe กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็กลับมาเจอกับเกมนี้นะครับผมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็อยากจะมารีวิวนะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆภายในเกมที่ไม่ต้องใช้เงินจริงในการซื้อเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าไอเกมสามก๊ก moe เนี่ยที่เราเล่นๆกันเนี่ยไปตีเมืองไปลง arena ไปสุ่มกาชาทั้งหลายเนี่ยมันมีกิจกรรมด้วยนะครับผมมีกิจกรรมที่ให้เพื่อนๆสามารถแลกของรางวัลได้อีกด้วยนะครับผมเมื่อเราเข้ามาที่หน้าเกมแล้วนะครับผมจะมีคำว่าพิเศษอยู่ครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เลย นี่ครับกดเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับผมว่ามีกิจกรรมอยู่เยอะแยะมากมายนะครับผมนี่โอ้โหเยอะมากนะครับผม มาดูอันแรกครับผมเป็น Secret Event นะครับผมเป็นอีเวนต์ลับนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คือจะเป็นกิจกรรมที่เอาไข่ทองคำเนี่ยไปแลกขวดน้ำยาต่างๆนะครับซึ่งเราสามารถแลกได้นะครับอย่างอันแรกเนี่ยก็จะใช้10ไข่นะครับผมในการแลกไอ้ขวดสีเขียวอันนี้นะครับแล้วก็30ไข่ก็เป็นอันนี้นะครับผมนะแล้วก็100ไข่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ลองแลกดูนะผมลองแลกแบบถูกๆให้ดูแล้วกันนะครับนี่กดไปเลยครับปึ้งเห็นไหมครับก็จะแลกได้เลยนะครับเราสามารถแลกได้ตามจำนวนที่เราต้องการเลยนะครับหรือว่าจำนวนไข่ที่เรามีนั่นเองนะครับผมอันที่2ครับการ์ดแลกของรางวัลนะครับผมอันนี้ก็ให้เราไปตามล่าหาการ์ดพวกนี้นะครับมันก็จะมีพวกการ์ดม่วงการ์ดเหลืองการ์ดอะไรอย่างเงี้ยการ์ดทองการ์ดแดงอะไรต่างๆนะครับอันสุดท้ายจะใช้การ์ดแดง5อันเพื่อแลกกล่องนะครับผมนี่มันจะเป็นกล่องที่สุ่มพวกตัวละครนะครับผม ก็มีโอกาสที่จะได้ตัวละคร rare ๆด้วยนะครับผมอันนี้ก็วันที่ผมอัดคลิปเนี่ย เหลือเวลาอีก5วันเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมรีบไปหาการ์ดนะครับมาแลกกล่องกันด้วยนะครับผม ไข่แลกของครับผมอันนี้ก็เหมือนกันครับนะแต่ว่าจะเป็นการใช้ไข่ทองคำในการแลกกล่องนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็ ลองจัดกันได้นะเอ้ยผมลองดูที่700เนี่ยมันได้อะไรเนี่ย มีโอกาสได้รับไอเทมต่างๆหรือขุนพลงอกกด้วยนะจ๊ะโอเคลองไหมลองสักรอบดีกว่า ของมันแพงครับจัดไป มาวะผมอยากจะลองเปิดดูครับทุกคน ฟึบ มันคือกล่องอันไหนวะเมื่อกี้ที่ผมแลกมาเนี่ย มันอยู่ไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ชิ้นส่วนค่าใช้จ่ายโอเค นี่หรือเปล่าวะอันนี้มันเป็นกล่องอาวุธ UR นะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อน โอ้โหผมมีกล่องที่ไม่ได้เปิดเพียบเลยว่ะแต่อันนี้ที่ผมแลกมาเมื่อกี้นะครับ700ไข่นะครับผมนะเมื่อเปิดจะสุ่มรับไอเทมต่างๆหรือขุนพล R S R S S R หรือ UR นั่นเองนะครับผม700ไข่ทองคำกดไปครับผมเป็นยังไงครับ น้ำยาพลังงานกลางครับผมทุกคนนะก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเปิดหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าผมเกลือไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดในพวกนี้ก่อน ฟึบนี่มีของเพียบเลยคือสามารถมาเปิดได้นะครับเนี่ยโอ้โห ของเพียบเลยครับผม โอ้อันนี้ผมมีเยอะเลย กดแม็กไปเลยครับผมเปิดไปเลยครับปึ๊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 บเอาไปอัปเกรดตัวละครของเราได้นะฮะ เนี่ยก็เป็นกล่องที่ผมได้มาจากกิจกรรมทั้งนั้นเลยนะครับนะบอกเลยว่า เล่นกันได้หมดทุกคนนะของรางวัลก็เพื่อนๆทุกคนสามารถได้รับหมดนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเข้ามาเล่นแล้วก็ทำตามกิจกรรมนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้กล่องมัน เยอะมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดดูฟึบเนี่ย up level ไปปึ๊บปั๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหมเพียบเลยครับนะเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมกันต่อเข้ามาที่พิเศษต่อเลยครับผมเมื่อกี้เราถึงไข่แรกของไปแล้วนะครับผมนะ อันต่อมานะครับผมอันนี้จะเป็น พวก การกวาดล้างเนื้อเรื่องนะครับผมเนี่ยถ้าเรากวาดล้างเนื้อเรื่องครบ300ครั้งก็จะได้3อันบนนะครับ600ครั้งก็จะได้มากขึ้นไปอีกนะครับ 1,000 ครั้ง นะครับแล้วก็มีชนะ arena ด้วยอ่ะอันนี้คือกวาดล้างเนี่ยจะมีมากสุดถึง 1,000 ครั้งนะครับผมก็จะได้เป็นเจ้าชิ้นส่วนนะครับผมของตัวนี้ไปนะครับโจโฉนะครับผม แล้วก็จะมี arena ด้วยครับผมใครที่ชอบสู้กับผู้เล่นนะครับผมก็จะมีรางวัลชนะ arena 30 70 100 ด้วยนะครับผม แล้วก็มีผ่านด่านพิชิตชัยด้วยครับ50 70นะครับกาชาขุนพล20 ครั้งนะครับกาชาขุนพล50 ครั้งกาชาขุนพล100 ครั้งนะครับกาชาอุปกรณ์40กาชาอุปกรณ์100กาชาอุปกรณ์200นะครับผมก็ได้ของรางวัลด้วยนะครับคือเราเปิดกาชาไปต่อให้เราได้ตัวที่มันไม่ดีดวงเราแย่นะครับผมเราก็ยังมีของรางวัลตรงนี้มาปลอบใจด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผม นะครับต่อไปครับผมเป็นศึกเช็คเพกนะฮะโอเคครับอันนี้ก็คือกวาดล้างเนื้อเรื่อง 1,000 ครั้งชนะ arena อ๋ออันนี้มันเหมือนกันนะครับผมมันเป็นคล้ายๆกันแต่ว่ามันเป็นอันแรกนะครับผมอันนี้มันจะเป็นอันที่2นะครับเหมือนกันเลยนะครับผมก็เราจะได้รับ2เท่าเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราชนะ arena หรือว่ากวาดเนื้อเรื่องครบตามกำหนดนั่นเองนะครับผม ต่อไปครับเป็นแลกเศษหน้าตำรารบนะครับผมอันนี้ก็คือจะเอาพวกเศษตำรารบเนี่ยมาแลกของต่างๆตรงนี้นะครับผมก็จะมีทั้งน้ำยาทั้งถุงกล่องอะไรต่างๆนะครับก็ยังเหลือเวลาอีกเกือบ2อาทิตย์เลยนะครับ ล็อกอินรายวันครับผมอันนี้ก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่เพื่อนๆเข้าเกมเท่านั้นเองนะครับผมเพื่อนๆก็จะได้รับของรางวัลตามนี้เลยนะครับอันนี้ผมเพิ่งล็อกอินเข้ามาก็เนี่ยครับเพิ่งได้ล็อกอิน1วันนะครับอันที่2วันเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้ามาผมก็จะได้รับเลยไม่ต้องทำอะไรเลยแค่เข้าเกมมาก็พอนะครับผม เนื้อเรื่องคูณ2นะครับผมก็คือได้เพิ่มเป็น2เท่านะครับผมสำหรับการลงเนื้อเรื่องก็คือมีทุกอย่างอะคูณ2นะครับถ้าดูจากด้านซ้ายก็จะมีเนื้อเรื่องลาดตระเวนปกครอง คนป่าแดนใต้ล่าสมบัติปกป้องบัลลังก์ลดเสบียงคือคูณ2หมดนะครับขุดไม่ยั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ เป็นแบบกิจกรรมฟรีนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้ในเกมนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมต่างๆก็นอกจากเพื่อนๆจะไปตะลุยด่านผจญภัยยึดเมือง arena นู่นนี่นั่นหรือว่าทำ quest อะไรต่างๆเนี่ยก็ควรจะโฟกัสที่กิจกรรมด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดของรางวัลฟรีๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเติมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามากาชาสักหน่อยดีกว่าเพื่อนๆนะกาชาสายฟรีกดไป1ที กาชาแบบดีๆปั่นไปอีกครับผม ฟึบโอ้โหมาว่ะ ห้องตรงนะครับผม ตอนนี้ผมมีไข่ทองคำอยู่ประมาณ 6,000 นะครับผมอยากจะเปิดสัก 10 ครั้งนะครับผมก็จะใช้ 2,280 ไข่ทองคำนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจะมี rate up นะครับผมนะของขงเบ้งนะครับผมแล้วก็โรติดนะครับผมโรติดนะ SSR นะครับผม ก็มาดูกันว่า ผมจะออก2ตัวนี้หรือเปล่านะ รีวิวกิจกรรมเสร็จก็มาใช้จ่ายไข่ทองคำซะหน่อยนะครับหลังจากเมื่อกี้โดนไป700ไข่เนี่ยไม่ได้อะไรเลยครับกดไปครับ มาแล้วครับผมอย่าหยุดนะเร็วเข้าสิปัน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 ออกมาปุ๊บ โอ้โหเสี่ยวเกี้ยวครับ SSR นะครับแต่ไม่ตรง rate ตัวนี้ผมมีละนะ ก็ได้เป็นเศษไปนะครับ จกหยงนะตัวนี้ SR ครับผมน่ารักโลลิจัดไปมาไหมครับโอ้โหไม่มาครับผม SR อีกแล้วนะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่เคยมีใช่ไหมสร้าง damage แก่ศัตรูด้านหน้าทั้งหมดมีโอกาสลด Attack ของเป้าหมายด้วยนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายมา โลซกนะครับผมตัวนี้ก็ ผมเคยมีแล้วนะครับผมตัวไหนที่เคยมีเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชิ้นส่วนไปนั่นเองนะครับผมก็ รอบนี้ได้ตัวใหม่มาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็ตัวที่อยู่ใน rate เนี่ยไม่ออกนะครับผมเนี่ย พลาดไปได้ยังไงคืออยากได้ตัวที่อยู่ใน rate เนี่ยมันไม่ออกสักทีนะฮะก็เดี๋ยวจะ เก็บไข่ไว้ก่อนแล้วกันนะไข่ตอนนี้เหลือแค่ 3,700 แล้วต้องไปหามาเพิ่มก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าไม่มีเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับกิจกรรมนะครับต่างๆที่เราสามารถทำได้ฟรีในเกมนะครับที่เหลือก็จะมีพวกกิจกรรมเติมเงินอะไรพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ อยากจะเก่งขึ้นไปอีกก็สามารถที่จะมาเติมแล้วก็จัดตรงนี้กันได้ครับกิจกรรมตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับผมก็ลองดูครับว่า ทีมของเราเนี่ยเหมาะกับแพ็กเกจแบบไหนนะครับเติมมาไหนแล้วจะทำให้ทีมของเราพัฒนาไปได้ไกลนั่นเองนะครับก็ลองดูแล้วกันนะทีมของผมก็ยังคงเหมือนเดิมถ้าเกิดว่ามีตัวใหม่อัปเดตเข้ามาก็เจอกันคลิปหน้าแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยยังไงก็ฝากด้วยนะครับใครที่อยากเล่น samkok moe นะครับผมคลิป นะครับผมมีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนะครับผมก็ลองไปโหลดกันได้นะครับลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับแล้วก็ลองเอามาขิงกันได้ว่าเฮ้ยพี่ครับผมเปิดได้ตัวเนี้ย URSSR ตรง rate เลยนะครับก็มาขิงกันได้ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับส่วนใครที่ อยากจะกดติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกมใหม่ๆเกมดีๆอย่าง samkok moe นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ